Hello kids, how are you today? I hope you are doing well. สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ teacher หวังว่าเด็กๆนะคะ สบายดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนนะคะ โครงสร้างนะคะที่ขึ้นต้นด้วย is are นะคะ แล้วก็ตามด้วยประธาน แล้วก็ตามด้วยคำกริยาที่เติม ing นะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันเลยดีกว่าค่ะ Welcome back to my class. Are you ready? Let's get started. Lesson for today. Review time. Everyone, can you spell yes? Great job. Y E S, yes. How about no? N O, no. Okay, next let's read together, okay? Yes, I am. No, I'm not. หรือเด็กๆสามารถพูดได้ว่า no I am not ก็ได้นะคะ เป็นรูปเต็มนะคะ อันนี้ no I'm not เป็นรูปย่อนะคะ Yes, she is. No, she isn't. Yes, he is. No, he isn't. Yes, they are. No, they aren't. Perfect, kids. ค่ะสำหรับการบ้านนะคะที่ teacher ให้ไปนะคะหน้า 97 นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ อ่านออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ Let's read out loud together. Number 1, she is swimming. Number 2, he is playing volleyball. Number 3, they are running. Number 4, she is flying a kite. Number 5, they are playing football. Great job, kids. ค่ะเดี๋ยวเรามาลองฝึกกันเลยนะคะ ประโยคแรกนะคะ เด็กๆคิดว่าอะไรหายไปคะคำไหนหายไปเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ Are you skiing? Are you skiing? Yes. ประธานใช่ไหมคะ ประธานที่หายไปก็คือ I นั่นเอง Yes, I am. ถาม you ตอบ I นะคะ ค่ะ ข้อนี้นะคะ Is she swimming? ตอบ Yes, she is นะคะ เก่งมาก ค่ะ เรามาดูต่อกันเลยนะคะ ประโยคนี้อะไรหายไปเอ่ย Are blank playing tennis ประธานอะไรหายไป ประธานที่หายไปคือ you นะคะ No, I'm not นะคะ ค่ะ มาดูข้อนี้นะคะ หายไป 2 อันนะคะ แล้วก็ playing baseball no he นะคะ ฉะนั้นประโยคนี้นะคะ ประโยคคำถามหายไปก็คือ is กับ he นั่นเองนะคะ Is he playing baseball? No, he isn't. ถ้าหายไปด้านหน้า 2 ขีดแบบนี้นะคะ แสดงว่า verb to be หายไปแน่นอนเลย ฉะนั้น verb to be ในข้อนี้ก็เป็น is แล้วก็ blank ที่ 2 ที่หายไป ช่องว่างที่หายไปก็คือประธานนะคะ เรามาดูรูปนะคะ ประธานก็คือ he นะคะ หรือถ้าเราไม่ดูรูปนะคะ เราก็ดูทำไมคะ ด้านล่างที่เขาให้มาใช่ไหมที่โจทย์เขาให้มา เขาให้ประธานให้ he มาแสดงว่าประโยคคำถามที่หายไป ประธานที่หายไปก็คือ he นะคะ Are blank playing volleyball? ใช้อะไรดีคะ เห็นเด็กสองคนไหม เราจะใช้ประธานอะไรเอ่ย ใช้ they ใช้ she ใช้ he หรือใช้อะไรคะ ใช้ you ได้หรือเปล่า ต้องใช้เป็น they นะคะ เพราะว่าด้านล่างคำถามเขาให้มาแล้วเป็นคำตอบเขาให้มาแล้วเป็น they นะคะ ก็เป็น Are they playing volleyball? Yes, they are นะคะ ถาม are ตอบ are ถาม they ตอบ they นะคะ เรามาดูต่อกันเลยนะคะ Are you swimming? No อะไรหายไปเอ่ย No, I'm not นะคะ No, I'm not. ข้อนี้ is blank playing football? Yes, she อะไรหายไปเอ่ยคะ ด้านบนประโยคคำถาม ใช่ค่ะ ประธานหายไปก็คือ she นะคะ Is she playing football? Yes, she is นะคะ เด็กๆจำไว้ว่า yes no นะคะ ตามด้วยประธานนะคะ แล้วก็ตามด้วย verb to be นะคะ ค่ะ ประโยคนี้นะคะ Are you playing volleyball? Yes, I am นะคะ ถาม you ต้องตอบ I นะคะ เก่งมาก ฉะนั้น I ก็ต้องใช้ am นะคะ I ใช้ are ไม่ได้นะคะ ถึงแม้มันจะถามด้วย are ก็ตามแต่นะคะ แต่ I ก็จะตามด้วย verb to be ก็คือ am ตัวเดียวเลยนะคะ เราใช้ are ไม่ได้ใช้ is ไม่ได้นะคะ Are blank drinking tea? อะไรหายไปเอ่ย ใช่ค่ะ Are they drinking tea? No, they aren't นะคะ they ก็ต้องใช้กับ are อยู่แล้วเนาะ มี no ก็ต้องมี not นะคะ not ในที่นี้ก็คือ aren't นั่นเองนะคะ ค่ะ เรามาดูรูปนี้นะคะ blank he jumping แล้วก็ประโยคคำตอบนะคะ ก็หายไป อันแรกแล้วก็เป็น he isn't ฉะนั้นอะไรที่หายไปเอ่ยประโยคคำถาม is หรือว่า are คะ เก่งมากค่ะ is นะคะ เพราะว่าประธานคือ he นะคะ he จะใช้ is นะคะ Is he jumping? No, he isn't นะคะ เพราะว่ามีคำว่า not นั่นเองนะคะ ฉะนั้นก็เลยต้องใช้ no ใช้ yes ไม่ได้ ค่ะ เรามาดูข้อสุดท้ายกันนะคะ Blank you eating? Blank you eating? B ก็จะตอบว่า blank แล้วก็ blank แล้วก็ not ฉะนั้นอะไรหายไปเอ่ย verb to be are นะคะ Are you eating? มี not ก็ต้องมี yes หรือ no เอ่ยเมื่อกี้ no นะคะ No, I'm not นะคะ เพราะว่าถาม you ตอบ I นะคะ Activity time ค่ะให้เด็กๆนะคะ เตรียมสมุดขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆเขียนเติมคำที่หายไปให้สมบูรณ์นะคะ วันนี้มีทั้งหมดอยู่ 8 ข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันก่อนนะคะ Number one A นะคะ blank Anna eating blank Anna eating B ก็หายไป 2 อัน แล้วก็มี is มาด้วย เด็กๆคิดว่าอะไรหายไปตรงนี้คะ เก่งมากค่ะ is เนาะ Is Anna eating ถาม is ก็ต้องตอบ is ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราจะตอบ yes หรือ no คะ เก่งมากค่ะ ต้องตอบ yes เพราะว่าไม่มี not ใช่ไหม มันไม่ได้เป็น isn't ใช่ไหมคะ ฉะนั้น Anna ก็คือ he หรือ she เอ่ย เราจะใช้คำสรรพนามอะไรแทน Anna คะ เก่งมากใช้ she นะคะ ก็เป็น yes she is นะคะ ข้อ 2 นะคะ blank you running ช่องว่างนะคะ แล้วก็ you running B ตอบว่า no I'm แสดงว่าอะไรหายไป เด็กๆจำได้ไหมคะว่าถ้าประธานเป็น you แสดงว่า verb to be verb sorry ค่ะ verb to be เราจะใช้ is หรือใช้ are มี no ก็ต้องมี not ใช่ไหมคะ ถัดไปนะคะ ข้อ 3 A นะคะ หายไปนะคะ แล้วก็ they playing football เราจะใช้ verb to be is หรือ are B ก็หายไป 2 อันนะคะ เราจะตอบ yes หรือว่า no แล้วก็ตามด้วยประธานนะคะ ประธานในข้อ 3 นี้คืออะไรเด็กๆ ลองดูสิคะ เราก็ตอบนะคะ วันนี้นะคะ teacher ยังไม่เฉลยนะคะ แต่จะอธิบายให้ฟังทีละข้อนะคะ Number 4 นะคะ is blank skiing ประธานอะไรหายไปใช่ไหมคะ B บอกว่า B ตอบว่า no he แล้วเราจะตอบอะไรนะคะ ข้อ 5 are blank diving ประธานอะไรหายไป เรามาดู B นะคะ B บอกว่า no they แล้วก็หายไปเหมือนกัน ข้อ 6 blank you flying a kite yes I แสดงว่า I แล้วก็ต้องตอบอะไร ตรงนี้ก็ต้องจะเป็น verb to be นะคะ เหมือนข้อ 5 ข้อ 5 verb to be หายไปนะคะ ข้อ 7 blank Max reading a book yes he อะไรเอ่ย verb to be ก็หายไปเหมือนกันนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 8 นะคะ blank Lisa eating no แล้วก็หายไป 2 อัน เด็กๆจำไว้นะคะ yes กับ no นะคะ yes เนี่ย no กับ yes เนี่ย จะตามด้วยประธานนะคะ แล้วก็จะตามด้วย verb to be นะคะ That's all for today. Thank you for participating. ค่ะวันนี้นะคะมีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆขอบใจเด็กๆทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนในวิชาภาษาอังกฤษในวันนี้นะคะ อย่าลืมไปทบทวนนะคะ โครงสร้างนะคะที่ขึ้นต้นด้วย verb to be นะคะ ตามด้วยประธานนะคะ แล้วก็ตามด้วยกริยาที่เติม ing นะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ